ขอให้ทุกคนจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง แล้วก็เอาไปอบรมใจ เจริญสติให้มีให้เกิดขึ้น แล้วก็ให้ต่อเนื่อง เอาไปอบรมใจของเราได้แล้วหรือยัง หรือว่ามีตั้งแต่การเกิดของใจส่งไปภายนอกอย่างเดียว มีตั้งแต่ความอยากอยากจะได้รับความสงบอยากจะรู้ธรรมอยากจะเห็นธรรมความอยากที่เกิดจากตัวใจนั่นแหละ เขาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้หมด ถ้าไม่ เกิดความอยาก ใจก็สงบถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดเพียงแค่ความเกิดความอยากความคิด อยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมาไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากมา เราต้องรู้จักลักษณะของการสร้างความรู้ตัวแล้วก็เอาไปใช้ จนกลายเป็นปัญญามหาปัญญา ปัญญาฝ่ายทำความเข้าใจปัญญารู้เท่าทันรู้กันรู้แก้ รู้จักแก้ไขพฤติกรรมของใจของเราใจของเรามีความแข็งกระด้างเราก็พยายามละความแข็งกระด้างใจของเรามี พรหมวิหารหรือเปล่าใจของเรามีความอ่อนน้อมใจของเรามีความเมตตาหรือไม่ เราก็ต้องพยายามแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา รู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจความขยันหมั่นเพียรเราต้องสร้างขึ้นมาไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลยขยันหมั่นเพียร แก้ไขตัวเราถ้าเราไม่แก้ไขตัวเราเราไม่มีใครจะแก้ไขให้เราได้หรอกไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน ถ้ารู้จักอันนี้ลักษณะของสติรู้กายเป็นอย่างนี้ลักษณะของสติลึกลงไปรู้ลักษณะของใจเป็นงี้ ใจเกิดปรุงแต่งเราดับได้หยุดได้ตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุหรือว่าขันธ์ห้ามีความคิดผุดขึ้นมาที่เราไม่ตั้งใจเกิดจากใจใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไรไม่อยู่สิ่งเดียวนี่แหละที่จะต้องศึกษาให้ละเอียด แล้วก็ยังสมมุติให้สมบูรณ์ ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในขันธ์ห้าให้รอบรู้ในกองสังขารแล้วก็รอบรู้ในสมมุติยังสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์ เพราะกายของเรานี่แหละก่อนสมมุติก่อนสมมุติก็ยังไม่พอยังอาศัยปัจจัยสี่ยัง มีที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนที่อยู่ที่กินเพียงแค่ระดับสมมุติพวกเราก็ยัง ไม่กระตือรือร้นอย่างสมมุติให้สมบูรณ์แบบมันก็ การปฏิบัติใจมันก็ช้าอันนั้นก็ยังไม่พร้อมอันนี้ก็ยังไม่พร้อม จะไปคอยวิ่งหาตั้งแต่ธรรมะภายนอก เราก็พยายามสร้างให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเราแล้วก็ยังสมมุติไม่มีแล้วก็ค่อยสร้างค่อยทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสมมุติของเราไม่ให้ได้ลำบากในระดับหนึ่ง ก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมบัญชี มีอะไรก็ช่วยเหลือกันทำหน้าที่ของเราให้ดี บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้ กายของเราหิวรู้ใจของเราเกิดความอยากเพียงแค่เรื่องการรับประทานข้าวปลาอาหารเรื่องความอยากความหิวเราก็ต้องแบ่งแยกให้ชัดเจนเราก็รู้จักแก้ไขต่อแปลงหน้าความคิดปัญญาคิดหรือว่าใจคิดหรือว่าอาการของใจคิด เราก็ต้องพยายามหมดนะ มีอะไรก็ช่วยกัน อันนี้ก็ออกพรรษา มาเกือบจะจบแล้วแหละจบงานกฐินแทบมันทุกจุดแล้วนะนะ จบงานกฐินมีแต่งานทำงานภายในจบมีแต่งานภายนอกงานภายนอกมีอะไรเราก็ช่วยกันที่โน่นบ้างที่นี่บ้างทำเดี๋ยวนี้ก็ทำ ทางลานเจดีย์สร้างพระมหาเจดีย์ คน ดูแลต้นไม้ก็ช่วยกันดูแล ดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยทำพญานาคเราก็ช่วยกันทำฆราวาสญาติโยมที่มาอยากให้ช่วยก็ช่วยกันอย่าไปงอมืองอเท้าไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านก็ขยันอยู่ที่วัดก็ขยัน ถ้าคนวัด เกียจคร้านพระเกียจคร้านชีเกียจคร้าน ไปที่ไหนก็ไม่เจริญหนักตัวเราหนักคนอื่นหนักสถานที่ ข้อวัดปฏิบัติมีไว้เพื่อขัดเกลากิเลส เจริญสติเพื่อที่จะคลายความหลงดับความเกิดละกิเลสให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรามองเห็นหนทางเดินว่าจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ถ้าเรารู้จักสอนตัวเราแล้วตื่นขึ้นมารีบสอนใจของเราสอนกายของเรา การดำเนินชีวิตก็จะไปสู่จุดหมายปลายทางได้เร็วได้ไว ไปอยู่ที่โน่นฝึกทำไม่รู้จักทำเจริญสติไม่รู้จัก ว่าลักษณะของสติเป็นยังไง อบรมใจอะไรคือตนตนตัวแรกคือสติตนตัวที่สองคือใจท่านถึงว่าตนเป็นที่พึ่งของตน อบรมตน อยู่ด้วยปัญญาก็อยู่ด้วยสติที่เราสร้างขึ้นมาแต่เวลานี้กำลังสติมันมีน้อยเอาเพียงแค่สร้างกับประคับประคองให้มันต่อเนื่องก็ทำกันไม่ค่อยจะได้ จะเอาไปอบรมใจได้ยังไงจะไปขัดเกลากิเลสไปชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลได้ยังไงพอใจเกิดมานานเขาหลงมานานเขาก็หาตั้งแต่สิ่งดีๆมาหลอกมาล่อแต่ก็ไม่เหลือวิสัยนะก็พยายามเอาทำอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้เชื่อมโยงกันสักนิดนึงก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ ปากันไหวพระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ